HomePod mini 2 กำลังจะมา เตรียมตัวให้พร้อมเพราะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการ Smart Home ที่คุณคาดไม่ถึง แต่จะดีจริงอย่างที่ลือกันไหม มาเจาะลึกทุกความเป็นไปได้ไปพร้อมๆกัน มีข่าวลือหนาหูว่า Apple เตรียมเปิดตัว HomePod mini 2 ในเร็วๆนี้ หลังจาก HomePod mini รุ่นแรกครองใจใครหลายคนมาตั้งแต่ปี 2020 ซึ่งในโลกเทคโนโลยีถือว่านานมาก หลายคนอาจจะคิดว่า Apple ลืมลำโพงจิ๋วตัวนี้ไปแล้ว แต่ล่าสุดมีสัญญาณจากซัพพลายเชนที่สื่อใหญ่หลายสำนักรายงานตรงกันว่า Apple พร้อมที่จะส่งทายาทรุ่นใหม่ ลงสนามแล้ว การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นการขยับตัวครั้งสำคัญของ Apple ในตลาด Smart Home สุดร้อนแรงการมาของ HomePod mini 2 หรือชื่อทางการที่ Apple จะใช้ จะเป็นการตอกย้ำวิสัยทัศน์ บ้านอัจฉริยะ ที่มี Siri และ HomeKit เป็นศูนย์กลางให้กลับมาคึกคักอีกครั้งมาดูกันว่าเจ้าตัวเล็กคนใหม่นี้จะมีอะไรเด็ดบ้าง สเปคที่คาด เล็กพริกขี้หนู อัปเกรดจัดเต็ม ถึงแม้ว่าดีไซน์ภายนอกอาจจะยังคงเอกลักษณ์เดิมคือรูปทรงกลมสุดคูลหุ้มด้วยผ้าตาข่าย เพราะมันลงตัวอยู่แล้ว แต่ภายในนี่แหละคือจุดที่น่าสนใจที่สุด การอัปเกรดที่คาดหวังได้มากที่สุดคือชิปประมวลผล SoC ตัวใหม่ คาดกันว่าอาจจะเป็นชิปตระกูล S Series ที่ยกมาจาก Apple Watch รุ่นใหม่ๆ อาจจะเป็น S8 หรือ S9 ซึ่งจะส่งผลโดยตรงให้ Siri ฉลาดขึ้นตอบสนองได้เร็วขึ้น และอาจจะประมวลผลคำสั่งบนตัวเครื่อง On Device ได้มากขึ้น โดยไม่ต้องส่งข้อมูลไปมาให้เสียเวลา แต่ตรงนี้แหละที่น่าคิดการเปลี่ยนชิปใหม่ จะส่งผลต่อราคาหรือไม่ Apple จะยอมลดกำไรเพื่อให้ HomePod mini 2 ยังคงเป็นลำโพงอัจฉริยะที่เข้าถึงง่ายเหมือนเดิมหรือเปล่า แน่นอนว่าเมื่อชิปฉลาดขึ้นคุณภาพเสียงที่ว่าดีอยู่แล้ว จะถูกยกระดับด้วย Computational Audio ที่ทรงพลังและซับซ้อนกว่าเดิม ให้มิติเสียงที่เต็มอิ่ม และเบสที่แน่นเกินตัวยิ่งขึ้นไปอีก และอีกหนึ่งการอัปเกรดที่หลายคนรอคอยคือเรื่องการเชื่อมต่อคาดว่า HomePod mini 2 จะมาพร้อมกับชิป Ultra Wideband UWB Generation ที่ 2 อย่าง U2 ที่จะทำให้ฟีเจอร์ Handoff เพลงระหว่าง iPhone กับลำโพงนั้นเนียนกริบและแม่นยำยิ่งกว่าเดิม รวมถึงการรองรับมาตรฐาน Matter และ Thread ที่สมบูรณ์แบบขึ้นทำให้มันกลายเป็น Home Hub ที่ทรงพลังและเสถียรสุดๆสำหรับบ้านอัจฉริยะยุคใหม่ และที่ขาดไม่ได้สีใหม่ต้องมา Apple คงไม่พลาดที่จะเปิดตัวสีสันใหม่ๆ ให้เข้ากับ line-up สินค้าอื่นๆ อย่างแน่นอน อาจจะมีสีที่เข้ากับ iPhone รุ่นล่าสุด หรืออาจจะมีสีพิเศษที่ทำมาเพื่อ HomePod mini 2 โดยเฉพาะก็ได้ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ราคาจะเท่าไหร่ ต้องยอมรับความจริงว่า HomePod mini รุ่นปัจจุบันนั้น เก่า แต่ก็เก่า แล้วด้วยอายุอานามที่ลากยาวมาเกือบ 5 ปีเต็มชิป S5 ที่เป็นหัวใจหลักด้านในแม้จะยังทำงานได้ดีแต่ก็เริ่มถูกมองว่าอาจจะตามหลังเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับชิปใน Apple Watch รุ่นล่าสุดการที่ Apple เลือกที่จะอัปเกรดในตอนนี้ จึงเป็นจังหวะที่สมเหตุสมผลที่สุดตลาด Smart Home โตไวมากคู่แข่งก็ขยับตัวกันตลอดเวลา Apple จำเป็นต้องมีตัวเอกที่สดใหม่กว่าเดิมเพื่อดึงดูดผู้ใช้ใหม่ๆ ให้เข้าสู่ Ecosystem และ HomePod mini ก็คือประตู หานอแรกที่ดีที่สุดของใครหลายคนในการเข้าสู่โลกของ HomeKit คำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้คือ HomePod mini 2 จะมาเมื่อไหร่ และเท่าไหร่ จากข้อมูลที่หลุดมาซึ่งอ้างว่าการผลิตจำนวนมาก Mass Production อาจจะเริ่มในเร็วๆนี้แหล่งข่าวหลายสำนักวิเคราะห์ตรงกันว่า เราอาจจะได้เห็นการเปิดตัวอย่างเร็วที่สุดคือช่วงต้นปี 2026 อาจจะในอีเวนต์ช่วงเดือนมีนาคม หรืออาจจะมาแบบเงียบๆเซอร์ไพรส์เหมือนที่ Apple ชอบทำกับสินค้ารุ่นอัปเกรดเล็กน้อย ส่วนเรื่องราคาคาดการณ์กันว่า Apple จะตรึงราคาไว้เท่าเดิมที่ 99 ดอลลาร์สหรัฐ ในไทยก็น่าจะราวๆ 3,890 บาท เพราะนี่คือราคาที่จะฆ่าคู่แข่งและเป็นจุดขายสำคัญที่ทำให้ HomePod mini เข้าถึงทุกคนได้ แต่นี่เป็นแค่การคาดการณ์เท่านั้น Apple อาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงก็ได้ คุณคิดว่า HomePod mini 2 จะมีฟีเจอร์อะไรที่ Apple ยังไม่ได้เปิดเผยอีกบ้าง และคุณคิดว่า Apple ควรจะตั้งราคา HomePod mini 2 เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย